ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปิดใหม่ในขอนแก่นที่มีข้าวขาหมูขายด้วยบอกเลยว่าทีเด็ดมากๆแถวแน่วันนี้อยู่ที่ร้านมากินเตี๋ยวค่ะเขาจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดเนื้อเปื่อยที่บอกเลยว่าโคตรอร่อยโคตรดี
นี่เลย เมนู
อาหารก็หลากหลายไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวอาหารอย่างอื่นอร่อยอร่อยด้วยไม่ว่าจะเป็นข้าวขาหมู
มีอะ แค่เห็น
ขาหมูที่ร้านเขาคือโคตรน่ากินพวกเนื้อเปื่อยเครื่องในต่างๆที่ร้านเขาคือน่ากินมากๆหอมเตะจมูกเลยน้ำซุปที่ร้านเขานี่คือหอมสุดๆเป็นตาแซ่บอีหลีนี่ก็จะเป็นเมนูที่เราสั่งมานะคะ
เมนู มาก น้ำ อันนี้
ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดคือน่ากินมากๆก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยอันนี้ก็น่า eat แล้วก็ข้าวขาหมูเมนูส้มตำลวกจิ้มต่างๆ
เม
ก็มีด้วยนะ บอกเลยว่าให้เครื่องเยอะเครื่องแน่นมากซุปหางวัวอันนี้คือทีเด็ดมาเริ่มกันที่เมนูลวกจิ้มเลยดีกว่าไส้กับแจ่วรสเด็ดของทางร้านบอกเลยว่าแซ่บคักอีหลีเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดนี่ก็อร่อยกลมกล่อมยกนิ้วโป้งให้เลยค่ะส้มตำที่ร้านก็คือแซ่บถึงเครื่องมากๆขอนแก่นใครที่สายก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นแนะนำเป็นร้านนี้เลยบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนร้านเขานะคะก็จะเป็นฟรีน้ำฟรีผักมีโซนด้านนอกแล้วก็โซนห้องแอร์ให้ด้วยนะคือเลิศเกินตอนกลางวันเนี่ยที่ร้านเขาเปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวส่วนตอนกลางคืนเปิดเป็นร้านนั่งชิลชื่อร้านมากินนี่พิกัดร้านนะคะ
ซุป จิ้ม บอก เม ค่ะ มาก บอก ที่ร้าน ตอน นี่
อยู่ถนนรอบเมืองเยื้องวัดศรีจันทร์กินก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยๆที่ร้านมากินเตี๋ยวกันเยอะๆนะ
มา